อ๋อมาเจอร้านตำปางตายอยู่นี่ครับโอ้โห ปากน้ำปราณนะฮะ วันนั้นเจอที่ ถนนคนเดินประจวบนะวันนี้เจอที่ ปากน้ำปราณนะฮะใครอยากกินตำปางตายอีกหนึ่งสาขาก็มากินได้ที่นี่นะครับ ที่ประจวบอีกหนึ่งสาขานะฮะเป็นญาติๆกันนะ โอ้โหของเพียบเลยนะครับ นี่ฮะคุณภาพดูดิของเขา ไข่หอมมี มะม่วง มี โอ้โหเยอะแยะหมดเลย มีปลาร้าเหมือนเดิมปลาร้าโอ่งเหมือนเดิมนะฮะ สวัสดีครับน้องๆ สบายดีไหม
สบายดีพี่
<laughs> นี่โอ้โห ครกใหญ่มาก อยู่คนละมุมเลยเหรอ แยกกันอยู่คนละมุมนะอันนี้หนึ่งครกอันนู้นอีกหนึ่งครกอันนั้นโดนล็อกหมดแล้วไปไหนไม่ได้เลย นี่ตำอะไรเนี่ย
อันนี้เหล่าทะเล
เหลาทะเลเออนี่แหละไอ้แบบประเภทนี้แหละมันอร่อยแซ่บๆเหลาทะเลเนี่ย นี่ครับ
แล้วก็ยำมะม่วงไม่ล้าเผ็ดกลาง
ที่นี่เขาจะเริ่มต้นที่แค่35 บาทนะดูป้ายเมนูนะนู่น35 บาทเริ่มต้น แล้วก็ที่แพงๆเขาจะเป็นพวกเกาเหลาทะเลอะไรพวกนี้ที่แพงนะก็มีแค่120 บาทนะ แล้วก็ตำรวมทะเลนี่150 บาทเองนะ นี่ฮะดูราคาไม่แพงเลยนี่ ครับ คนแน่นมาก คนเยอะมากครับ FC เยอะมาก
บิ๊กนี้มีข้าวหลาม
ร้านนี้แนะนำพวกตำป่านะ ตำป่าตำ เหลารวมนะอร่อย
สั่งไว้ก่อนได้นะคะมีตามมียำจ้า
มีตำมียำด้วยนะ
ว่าคุณ
<laughs> หน้าคุณใช่ไหม สั่งได้ครับสั่งได้เลย
สั่งกับน้องด้านนี้เลยพี่
แซลมอนสดมากนี่มาทั้งตัวเลยยกตัวมาเลยแซลมอนนะ
ยำได้ลาบได้ครับหมึกไข่ชุดละ120
อ๋อมีหมึกไข่ด้วยด้านโน้น
ตัวนิด แหม ตัวหนึ่งก็น้อยไป อะไรนะ
<laughs>
ข้าวโพดธรรมดาข้าวโพดไทยแค่ข้าวโพดปลาร้า100หมูแยกไปให้นะพี่หมูมันยังร้อนอยู่เลย
นี่ตำมะม่วง
อันนี้ยำครับ
อ๋อยำ สองครกนะ ร้านนี้ครกเดียวเอาไม่อยู่นะต้องสองครก เนื่องจากว่าลูกค้าแน่นมาก
อันนี้ยำกุ้งกับเหล่าเลเมื่อกี้อยู่ไหมครับ เอาโฟมปะ
สั่งตามใจก็ได้ครับเอานี่เอานี่เอานี่อะไรเนี่ยผสมกันได้
ดูก่อนนะครับ แล้วก็ตำข้าวโพดไทยเผ็ดกลางอันนี้2ถุง
ตำปางตายไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆตำปางตายไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆร้านนี้
ข้าวโพดนะ
<laughs> ไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ด <laughs> ใช่ไหม ถ้าไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆถ้าอยากตายก็สั่งเลย จริงๆจริงๆแล้วไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะจริงๆแล้วก็พอดีพอดีนะครับแต่ว่าเขาเขียนสโลแกนเขียน
ยำมะม่วง
อันนี้ไว้เฉย ให้มันคล้องจองชื่อร้านนะ ตำปังตายนะ
ยำมะม่วงกับตำข้าวโพดไทย
มีหอยอะไรนะเขาเรียกหอยปังหอยอะไรเนี่ย
อันนี้หอย
เชอรี่
โคงพี่
หอยโข่ง
หอยโคงหอยเชอรี่
หอยโข่งหอยเชอรี่นะตำเอาไว้ตำป่า ตำปังตายนี่จะขายอยู่จุดนี้วันไหนบ้างครับเนี่ย
ศุกร์เสาร์ครับ
เฉพาะศุกร์เสาร์นะอ๋อถ้าใครมาวันอื่นไม่เจอนะครับอันนี้คือถ้ามาที่ปากน้ำปานเนี่ย ให้มาวันศุกร์วันเสาร์นะใครอยากชิม เมนูเด็ดๆร้านตำปังตายนะครับ เพราะเขาจะสัญจรไปเรื่อยๆใช่ไหม ติดตามได้ในเพจ <laughs> ติดตามได้ในเพจนะฮะ ตำปังตายนะ โอ้ ปูม้าได้ข่าวช่วงนี้ก็หายากเนาะ
ยากไม่ว่าแพงด้วย
จ้างไม่ว่าแพงด้วยนั่นเป็นไงพูดเหมือนกันหลายๆร้านเลย
แพงทุกอย่างตอนนี้
<laughs> แพงทุกอย่างเนื่องจากว่ามรสุมฝั่งตะวันออกอ่าวไทย ขาดของนะขาดของของขาด แต่เราก็ยังขายราคาเดิม
ราคาเดิมครับ
ราคาเดิม
อ่าฮะ เนื่องจากว่าเอาใจผู้บริโภคนะครับก็ยังราคาเดิม
ข้าวโพดก็แพง
ข้าวโพดยังแพงอีก
ข้าวโพดจะโลละ 30อยู่แล้วอะ
แพงมาก แพงไม่ว่าไม่มีของด้วย
แพงไม่ว่าไม่มีของด้วย ปลูกเองนะมั่งมีที่ไหมหลังบ้าน
จะได้ใช้เมื่อไหร่ล่ะ
<laughs> อ๋อ
อันนี้ตำข้าวโพดไทยครับ
ตำไทยข้าวโพด
แล้วก็ยำปลากรอบไม่มารสจ้า อันนี้จับบินเมื่อกี้ อันนี้ตำปูม้ากับยำปลากรอบแป๊บนึงเผื่อยำปลากรอบ
นี่มียำปลาทูด้วยนะไอ้อะไรนะ
ยำขนมจีนจ้ะ
ขนมจีนขนมจีนนี่ ยำขนมจีน <laughs> ยำข้าวปุ้นยำข้าวปุ้น
ยำกุ้งสดแยกกุ้งอยู่ปะ แยกแค่กุ้งนะครับไม่ได้แยกน้ำนะ
เท่าไหร่คะมี ยำปลากรอบกับ
140 ได้ครับ ของที่อะไรนะ ภูไทยโคราชเหลืออีกคงหนึ่งถึงคิว อะไรดีจ๊ะ สั่งไว้ก่อนได้นะครับ
ไม่เยอะครับคิวไม่เยอะหรอกครับ
สั่งไว้ก่อนได้นะครับ
พ่อค้าตำเร็วตำไวฮะ
ยำหมูยอปลาร้าหมึกกาอันนี้เดี๋ยวรอกุ้งแยก
อ๋อบางทีที่เราเห็นมันนี่คือเขาจะแยกไปใช่ไหมที่มันไม่มีเนื้อกุ้งเนื้อปูเนี่ยบางทีเขาแยกไปเขาจะแยกไปนะครับ
ยำหมูยอปลาร้า
ก็คือทาง ทีมงานด้านนู้นจะแยกเนื้อพวกเนื้อกุ้งเนื้อปูไปให้นะครับบางคนเขากลัวมันจะจืดจะเซ็งอะไรเงี้ย
สั่งได้นะคะ อันนี้ยำปลากรอบ
สั่งกับผู้หญิง
สั่งกันนอนด้านนี้เลยพี่
โอ้โหคนเยอะมากครับมุง กันเลยครับ
อยากได้สั่งได้นะคะมีตำมียำน้ำตกยำขนมจีนจ้า
แต่เธออะไรนะของเธอไม่เอาผัก
แล้วแรงดีได้ผมปากน้ำบอกเขา ไม่ทำอยู่
เอาโคราชกับแซลมอนไม่เอาไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็เอาไอ้สองอันอะโคราชกับแซลมอน
ไม่ใส่อะไรนะ
ไม่ใส่ผัก พวกถั่วอะไรพวกนี้พวกผักยาวอะไรเงี้ยไม่เอา
แล้วยำแซลมอนนี่ใส่แค่ข้าวโพดกับมะม่วงนะ
ไม่เผ็ด
พวกผักหอมอะไรไม่เอาเลย
ใช่ไหม ไม่เอา ใช่ไหม
ผักหอมไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม คนกิน
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ยำยอครับ
ยำหมูยอแต่แยกไปใช่ไหม
ร้านผมใช่ไหม เริ่มบ่าย 3นี่
ยำหมูยอ
บ่าย 3เปิดปิดแรก
ยำยอ
ยำยอกับยำกุ้งแยกน้ำ ตำโคราชเผ็ดกลางไม่กุ้งแห้ง จ้า
อยู่เนี่ยสุดฝั่งเลี้ยวซ้ายมา ร้านยำ
แครอทใส่ได้ไหมครับ
อะไรนะคะ ไม่ใส่
ไม่ใส่ ปุ่มหรือกุ้งวะ เอาน้ำเปล่าให้พี่ขวดหนึ่งดิ ร้านนี้น่าชาบูอะ
ร้านนู้นเลยใช่ไหมคะ
พี่เอาโฟมไหมจ๊ะสี่อย่าง
เอาจ้า
ล้างครกนะครับตำไทย
ขอบคุณค่ะ
สี่อย่างขอโฟมนะ รับได้สั่งได้นะคะ
ขาวนะคะ เอาเท่าไหร่คะ20 10 20 30 เอา10
ใครไม่กินที่ใส่ถั่วฝักยาวอะไรได้ปกตินะ สั่งได้นะคะ ตำไทยเผ็ดกลางไม่ใส่ ถั่วฝักยาว
เสร็จแล้วเหรอกลาง
ปูไทยอ่ะ
อันนี้ใส่ทุกอย่าง
ออกจะได้ปกติ
พี่ก็เลยงงเลยตอนนี้
แป๊บนึงถั่วคั่วหน่อย ใช่ไหมถั่วคั่วเยอะ
ใช่ป่ะ งงไปหมดว่าใครกินอะไร
แป๊บนึงนะพี่ สั่งมายัง
ช้อนด้านหน้าได้เลยนะคะ
ขนมจีนบ้านนะ 104 109 240ครับ ครับผมครับ
199 240นะคะ
ใช่
แอปเปิ้ลคือทำไมไม่กินแอปเปิ้ลคำแรกคือกิน อีกคนหนึ่งละแอปเปิ้ลไม่ถูกกับ ไม่แฟนโก
รับได้สั่งได้นะคะ